BamBam กันต์ภิมุกต์ ภูวกุล ถูกจัดให้เป็นบุคคลผู้ทรงอิทธิพลในอุตสาหกรรมแฟชั่นในประเทศไทย ติดอันดับ หนึ่งร้อย คน ผู้ซึ่งเป็นแรงผลักดันให้เกิดก้าวสำคัญ ที่ผ่านมาและก้าวต่อๆไปในอนาคตของวงการแฟชั่นไทย โดยนิตยสาร Vogue Vogue หนึ่งร้อย People Vogue จัดอันดับบุคคลผู้ทรงอิทธิพลในอุตสาหกรรมแฟชั่นในประเทศไทย หนึ่งร้อย คน ผู้ซึ่งเป็นแรงผลักดันให้เกิดก้าวสำคัญสำคัญที่ผ่านมาและก้าวต่อๆไปในอนาคตของวงการแฟชั่น ประกอบด้วยบุคคลผู้มีส่วนช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมแฟชั่นไทย ไม่ว่าจะเป็นนักออกแบบ ศิลปิน ช่างภาพ สื่อ นางแบบ ผู้บริหาร และผู้ทรงอิทธิพลทางความคิดอีกหลากหลายสาขา สำหรับ BamBam กันต์ภิมุกต์นั้น หากเป็นแฟนคลับหรือว่าอากาเซ่คงไม่แปลกใจที่แบมแบมจะถูกคัดเลือกให้เป็นผู้ทรงอิทธิพลทางแฟชั่น เพราะว่าจากการติดตามแบมแบมแล้ว ทุกการแต่งตัวของแบมแบมล้วนมีสไตล์และมีแฟชั่นอยู่เสมอ ไม่ว่าหยิบจับอะไรก็ดูดีดูเท่ไปหมด และสินค้าที่แบมแบมสวมใส่นั้นต่างก็เป็นแบรนด์ที่ยอมรับกันทั่วโลก เมื่อแบมแบมจับมาสวมใส่แล้วก็ดูดีมีสไตล์เข้ากันไปซะทุกอย่าง สมแล้วที่มีเซนส์ทางแฟชั่น เรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อแฟชั่นแห่งวงการไอดอลเลยทีเดียว